การที่เฮาสิปลูกผักอยู่ผักกิน ปลูกผักขาย การเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ อันนี้ก็สำคัญจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เฮามาเอาเกร็ดเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์กันเนาะจ้าเนาะสำหรับ FC ที่เพิ่นถามเข้ามาจ้า ว่าการเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ยี่ห้อใดชนิดใดจั่งใดแบบใดจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ลำไพสิเว้าถึงตรงนี้เนาะจ้าเนาะ อันนี้จะเป็นแตงกวาขาวจ้ะแตงกวาขาวนี่ข้อดีเขาก็คือเป็นหน่วยเร็วจ้ะพี่น้องแตงกวานี่คือเขาเป็นหน่วยเร็วเขางามเร็ว ซึ่งตัวนี้ปลูกเหลือจากผักลอยฟ้า ห้าหกกระถางก็เลยเอามาลงไว้นี่ ซึ่งให้น้ำหมักไปเมื่อวานนี้จ้ะนี่ ตัวนี้ให้น้ำหมักรักษา ให้น้ำหมักบำรุงจ้ะให้น้ำหมักบำรุง การรักษาแมลงยังบ่ทันได้ให้จ้ะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าบ่ทันเห็นบ่ทันได้สังเกตเห็นแมลงตรงนี้ ก็เลยบ่ทันได้ให้ เดี๋ยวมื้อใดแม่ลำไพให้เดี๋ยวแม่สิเอาลงให้เนาะจ้ะเนาะสิเอาลงให้สำหรับ FC ที่ว่าอยากได้สูตรไล่แมลงจ้ะ ตรงนี้ถ้าเฮารื้อออกแล้วก็ปลูกได้เลยจ้ะแต่ว่าปลูกผักคนละชนิด อันนี้ปลูกรื้อกวางตุ้งออกไป แล้วเลยปลูกกัน ชีหอมผักหอมป้อมประมาณนี้ แต่ว่าขาดปูนขาวบ่ได้ถ้าเราปลูกเลยเราก็ต้องหว่านปูนขาวจ้ะ แต่ว่าปลูกพืชคนละชนิดกัน เอากวางตุ้งออก ปลูกแนวอื่น อันนี้ปลูกเลยได้จ้ะแต่ว่าจะปลูกซ้ำซ้อนชนิดเดียวกัน คะน้าหน้าฝนก็จะบ่งามปานใดจ้ะเพราะว่าโดยเฉพาะอันนี้เขาบ่เป็นคะน้าอันกินใบเนาะจ้ะเนาะเขาเป็นคะน้าลำ ถ้าเป็นคะน้ากินใบเขาจะใบใหญ่กว่านี้จ้ะแต่ว่าก็ดีที่ว่าเรามีอยู่มีกิน กินอาหารที่ปลอดภัยเราปลูกเองกินเอง ถึงบ่สวยบ่งามแต่ก็พอได้กินเนาะจ้ะเนาะ สำหรับการปลูกไม้เลื่อยจ้ะ สำหรับการปลูกไม้เลื่อย ชนิดใดที่ว่า มันอายุยืน ชนิดใดที่ว่าเกษียณอายุเร็วที่แม่ลำไพปลูกอยู่นี่ เป็นบวบงูหน่วยน้อย ตัวนี้เป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการเราปลูกขายได้ทั่วไปแต่ อายุ การใช้งานหรือว่าการเกษียณอายุของเขาคือเขาเกษียณเร็ว เขาอยู่บ่ได้โดนเว้าง่ายๆเขาบ่ยืนจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราอยากให้ยืนๆก็คือ อันดับหนึ่งมาก็คือ ฟักหอมจ้ะฟักหอมคืออยู่หน้าทางนั่นอยู่ได้สิ2 ปีแล้วจ้ะฟักหอมยืนก็อีหลีจ้ะพี่น้อง รองลงมาก็สิเป็นมะระเนาะมะระขี้นกมะระขี้นกบ้านเฮานี่ล่ะอันนี้ก็อยู่ได้ปีกว่าคือกันอยู่ได้ยืนอยู่ได้โดน อีกอย่างหนึ่งก็คือ บวบหอมเนาะจ้ะเนาะบวบหอมก็อยู่ได้โดนค่ะคือกันจ้ะอยู่ได้โดนก็รองลงมาก็สิเป็นบวบหอม แล้วก็ตัวนี้ก็คือบวบงูตัวนี้ก็คือสิเกษียณอายุเร็วกว่าหมู่ ตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตัวนี้สิมีสองชนิด สำหรับชนิดลูกสั้นแบบนี้ เขาสิเป็นหน่วยดกดี เป็นหน่วยดกได้คุ้มค่า แต่ว่าสำหรับหน่วยยาวเขาสิเป็นหน่วยน้อย เป็นหน่วยห่าง แต่ว่าเขาสิหน่วยยาว เขาสิหน่วยยาวจ้ะพี่น้อง เขาสิหน่วยยาวแต่ว่าเป็นหน่วยห่าง แต่ว่าพันธุ์ทั่วไป ถ้าเฮาสิปลูกขายตามตลาดทั่วไป ไปลงตลาด หรือว่าปลูกหลายๆ ให้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมารับก็ตัวนี้จ้ะ บวบสั้น บวบงูสั้น แต่ว่าสำหรับการเลือกซื้อเนาะจ้ะเนาะ สำหรับการเลือกซื้อ สิยี่ห้อใดก็บ่สำคัญจ้ะพี่น้อง บ่สำคัญ สำคัญที่ว่าเฮาสิเลือกซื้อพันธุ์ OP หรือพันธุ์ F1 พันธุ์ OP กับพันธุ์ F1 นี่มันแตกต่างกันแบบใด สำหรับแม่ลำไพแล้วส่วนใหญ่จะเลือกเป็นพันธุ์ OP เพราะว่าต้องการขยายพันธุ์ต่อ ต้องการขยายพันธุ์ต่อ ได้ปลูกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เก็บเมล็ดพันธุ์ได้คือกำไรของเฮา สำหรับพันธุ์ F1 เก็บเมล็ดพันธุ์ได้บ่ เคยเก็บ เก็บได้คือกันจ้า แต่เขาสิกลายพันธุ์ เขาสิเปลี่ยน เปลี่ยนจากที่เฮาเคยซื้อมาปลูก สิบ่ได้พันธุ์เก่าดั้งเดิมของเขา เพราะว่าเขาผ่านการพันธุกรรมมาแล้วจ้ะ ตัดต่อพันธุกรรมมาแล้ว เฮาเอามาปลูก พันธุ์เพิ่นสิบ่นิ่ง เฮาขยายพันธุ์ต่อพันธุ์เพิ่นสิบ่นิ่งจ้ะ เพิ่นสิกลายพันธุ์เป็นพันธุ์อื่นไปเรื่อยๆ แต่ว่าพันธุ์ OP สามารถขยายพันธุ์ได้รุ่นต่อรุ่น รุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆ คือมันนิ่งแล้วจ้ะ มันนิ่งแล้ว มันเป็นพันธุ์พื้นบ้านเฮา มันนิ่งแล้วจ้ะ นี่แหละจ้ะ การเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ต้องเลือกว่าสิใช้ F1 หรือสิใช้ OP แต่ว่า F1 พืชเขาค่อนข้างสิได้มาตรฐานเนาะจ้ะเนาะ ก็คือสวย สิลูกสวย ลูกใหญ่ ลูกงาม เฮ็ดง่าย รักษาง่าย ดี แต่ว่าแพง แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อบ่ได้ อันนี้ก็พี่น้องเลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเลือกเอาแบบใดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสำหรับพันธุ์ F1 น่ะก็คือแพงอยู่แล้วจ้ะ แล้วก็ได้น้อยพร้อมจ้ะพี่น้อง แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อ <coughs> บ่ได้ ถึงได้ก็บ่นิ่ง ก็สิกลายพันธุ์ นี่จ้ะคือการเลือกซื้อเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องพิจารณาเอาจ้ะ เลือกซื้อ สำหรับแม่ลำไพสิเลือกซื้อพันธุ์ OP เพราะว่าต้องการขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆ ต้องการเก็บเมล็ดพันธุ์เองจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่แม่ลำไพสิบ่เก็บก็คือตัวนี้ เพราะว่าจากประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเคยเก็บมาแล้ว เป็นหยังคือบ่เก็บ เพราะว่าเสียดายโอกาสกินจ้ะพี่น้อง เสียดายโอกาสกิน เพราะว่าลูกใหญ่ๆ นี่ มีเมล็ดบ่เกินสี่หรือห้าเมล็ด เลยเสียดายโอกาสกินจ้ะพี่น้อง เคยเก็บแล้ว เสียดายโอกาสกินดีกว่าจ้ะ ซื้อเพิ่นมาปลูกเอา <laughs> ซื้อเพิ่นมาปลูกเอา อันนี้บ่แม่นสายพันธุ์ขาวเด้อจ้ะ เคล็ดลับก็คือใส่ถุงห่อฝรั่งจ้ะ ใส่ถุงห่อฝรั่ง เขาก็เลยขาวจ้ะพี่น้อง ตอนแรกใส่ขวดโออิชิเพิ่นน้อยเกิน เพราะว่าตัวนี้เพิ่นลูกใหญ่ลูกยาว อันนี้ก็อีกแม่ลำไพก็มื้อสองมื้อแม่ลำไพก็สิเก็บกินแล้วจ้ะนี่ เก็บกินแล้ว อันนี้จะบ่เก็บเมล็ดพันธุ์จ้ะ เพราะว่าเขาหน่อย เสียดายกินจ้ะพี่น้อง <laughs> เสียดายกิน แต่ว่าอันนี้สิเก็บ รุ่นนี้ก็คือสิเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ แล้วก็อย่างการปลูกพืชของเฮาในช่วงนี้ หน้านี้เนาะจ้ะ ควรฝนเร่งๆ ก็คือแนะนำว่าอยากให้ปลูกใส่กระถางก่อน ให้รักษาไว้ในนี่จนกว่าเขาสิได้ใบกิ่งสองใบ สามใบ สี่ใบ ประมาณนี้ ค่อยเอาไปลงดินจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปลูกใส่กระถางนี่ เขาสิเจริญเติบโตได้เร็ว เพราะว่าดินเฮาได้ปรุงจ้ะ ดินเฮาได้ปรุง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาได้รักษาดูแลแบบใกล้ชิด มานี่จ้ะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ค่อยสิเอาไปลงจ้ะ นี่สิเอาไปลงแล้วจ้ะ นี่ สิเอาไปลงดินแล้ว อันนี้จะเป็นบวบเหลี่ยม ตัวนี้สิเอาไปลงแตงทางสวนน้อยร้อยอย่าง ประมาณนี้จ้ะ วิธีการเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ บ่สำคัญว่าสิยี่ห้อใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่สำคัญว่าสิเป็นยี่ห้อใด แต่ว่าสำคัญที่ว่าเฮาสิเลือกพันธุ์ OP หรือว่าพันธุ์ F1 ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง พันธุ์ F1 เป็นพันธุ์ที่ว่าเขาคัดสรรมาดี ได้มาตรฐาน ปลูกง่าย งามเร็ว ลูกสวย แต่ขยายพันธุ์ต่อบ่ได้ ได้แต่ว่าบ่นิ่ง กลายพันธุ์ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ตรงนี้ก็มะเขือเทศก็ใกล้สิเกษียณอายุแล้วจ้ะ เพราะว่าเขาเป็นหน่วยไปสุดยอดนี่ก็คือเขาปล่อย เขาเกษียณอายุแล้วจ้ะ ก็สิปล่อยให้แตงขึ้น แตงกับถั่วจ้ะ แตงกับถั่วขึ้น ต่อไปก็สิเป็นแตงกับถั่วขึ้นซุ่มแทนมะระ ปลูกใส่กระถางจ้ะพี่น้อง โซนนี้ก็อยู่กระถาง สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ แม่ลำไพก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้จ้าพี่น้อง ก็บ่มีอิหยังมากมาย ก็มีไอเดียมีแนวทาง มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง ประมาณนี้จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้จ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม มาเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพโดยดีเสมอมา แม่ลำไพขอเป็นกำลังใจให้เกษตรมือใหม่สู่ผู้สู่คน จงประสบความสำเร็จสู่ผู้สู่คนจ้า เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนได้อจ้าเด้อ ทั้งมือใหม่มือเก่าจ้าพี่น้อง ผู้มีใจรักในการเฮ็ดเกษตรสายเขียวสู้กันต่อไปจ้าพี่น้อง โอกาส เวลา จังหวะ มันต้องเป็นของเฮาจักมื้อเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ